อ่ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบา
ของขวัญสายบันเทิง
แค่นี้เหรอ
ฝากกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีเจ้าวันนี้ของขวัญจะมา DIY ชุดแม่กะสลอง
<laughs> ปีกะสลองมันก็ปีกะสลองเรื่องกินกะสลองเจ้าเป็นสาวเมืองเหนืออ่ะเราไปเริ่มเริ่มยัง เราไปเริ่มกันเลย
อืม
ต่อไป น้องของขวัญจะมา
อธิบายชุด
อธิบายชุด
ชุดอย่างลูก
ปีกกาสะลอง
ปีกะสลองเจ้าว่ามีอย่างพ่อง มีผ้าปันอกผ้าไหมดิบเจ้าผ้าถุงหรือผ้าซิ่นเจ้าของน้องและก็มีเข็มขัดของน้องเจ้านี่เจ้าใจผ้า
ปีก ปีกกาสะลองต้องงามงาม
ปีกะสลองนะคะ
เจ้า
ที่การใส่นะคะใจผ้าไหมดิบ ทำเป็นเกาะอกน้องก่อน นี่นะคะคือพัน พันรอบอก แล้วก็เอาขึ้นเป็นสไลด์ ข้างขวาหรือซ้ายก็ได้นะคะขึ้นเป็นสไลด์ที่เซตแล้วก็เอาอันนี้สอดจากตั้งหลัง สอดจากตั้งหลังเกิดเป็นสไลด์ขึ้นข้างหน้า สอดข้างหลังนะคะดูสินะมีปลาย หาปลายลงมาจากตรงนี้นี่ค่ะก็จะกลายเป็นสไบ ของแม่หญิงออกมาจี้ มันก็ลูก อ่ะนี่ได้แล้วค่ะชุดของแม่หญิงกาสะลองกับจะเป็นส่วนของเสื้อเสื้อแม่หญิงกาสะลอง นี่นะคะอุปกรณ์ต่อไปเป็นผ้าถุงหรือผ้าซิ่นของนอกของขวัญมีอยู่แล้วนะคะอันนี้แม่นึงเอามาแบบเอาของเก่ามาใจมาอะแดปเอาก็คือใจผ้าถุงเก่า
ดี ไอวาย
DIY เอานะคะก็คือใจตะขอ
เป็น DIY
DIY ผ้าถุงนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาตะขอแรกนะคะมาเกาะตรงนี้ก่อนนี่อันนี้ตะขออยู่นี่ค่ะ
ดี ไอวาย
เกาะให้น้องตั้งไหนอีกก่อนนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นผ้าถุงจี้เลยของแม่หญิงเห็นก็เจ้า
กาสะลอง
แม่หญิงกะสลองฟ้อนน้อยๆได้เลย นะคะฟ้อนน้อยๆจะได้ลูก
น้อยนี่น้อยนิ่งน้อยนิ่งน้อยน้อยนิ่งน้อย
ฟ้อนน้อยๆเหรอ ฟ้อนนั่นเพลงภาษาอังกฤษก็
อ๋อเหรอ
เราก็เอาเข็มขัดเงินนะเจ้าเข็มขัดหนักบ้านเฮา เนี่ย นะคะมาใส่ตะขอข้างนอก แล้ว
ว้าวมาแล้วเจ้าแม่กาสะลอง
สวยไหม บัดใจเจ้าปีกาสะลอง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อปีกาสะลอง
ปีกาสะลองเจ้าไหนไหนมาหนึ่งนี่ติดตะขอข้างหลังก่อนนี่นะคะ
อือหือ งามขนาดแต้ๆนะเจ้า
งามแต่แต่เจ้าอ่ะสาวเหนือ นี่แม่หญิงก็งามยศย่อยเลยเจ้า
อืม อืม มันหญิงจะฟ้อนติ๊กๆแล้วฮะ
แม่หญิงตึ้งจะฟ้อนติ๊กติ๊กไหนชุดไหนแม่หญิงร้องหมุนตัวใกล้ๆหมุนแล้วเจ้างามอย่างไทยแล้วเจ้าเอายองไปเจ้าฟ้อนเล็บเจ้าเอาฟ้อนเอานิ้วขึ้นมาเจ้าฟ้อนเล็บเนอแม่หญิงฟ้อนฟ้อนเล็บเจ้า
อือหืออื้อหือ อืม อืม
แม่หญิงฟ้อน หนึ่งก็อะแดปเอานะคะอันนี้เป็นดอกพุดบ้านเฮานะเจ้าดอกคล้ายๆดอกกาสะลองแต่ดอกกาสะลองหรือดอกปีบจะยาวกว่าแม่หนึ่งเอาดอกนี้มาเน็บหัวให้น้องเนาะจะได้เหมือนปีกกาสะลอง และอันนี้นะเจ้าแม่หนึ่งกับม้วยผมน้องเล็กน้อยเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามการม้วยผมกับการแต่งหน้าของปีกาสะลองกันเนาะเลยอันนี้แค่ชิวๆนะคะเอาชุดไปก่อนวันนี้มีทั้งเกาะอกเป็นผ้าไหมดิบผ้าซิ่นที่เรามาทำเองนะคะอันนี้เอามาเย็บเองเนาะแล้วก็อันนี้ซื้อเปิ่นมานะเจ้าย่ำจากนะเจ้า <laughs> อาฟ้อนพอละ
อ่ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนลำปูนข้าเจ้ามาเจือแหมแล้วเจ้าขอบคุณเจ้า
อืม
น้องเป็นปีอย่างก็
ปีกระสลอง
ปีกาสลอง
อืมโอ้ยแล้ววันนี้ก็จะจบไปแล้วนะสำหรับการ DIY ชุดปีกาสะลอง
อ่า ปีกาสลองน้องวันนี้ฝากกดติดตามและ subscribe ตัวบายบาย ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมี
<laughs> เอาละบ๊ายบายเจ้าบ๊ายบาย
บายบา ย